Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำตามคำเรียกร้องของคนหลาย ๆ คนนะคะ เราจะจับคนคนหนึ่งมาแต่งหญิงนั่นเองนะคะ นั่นคือ
พ่ออิน
ไม่รอดวันนี้ไม่รอด วันนี้เราจะจับพี่ไอซ์แต่งหญิงเหรอ
ถูกต้อง
ชีวิตผมต้องมาเจออะไรด้วยวันเนี้ย
เคยเคยแต่งหญิงมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ ไม่เคยเป็นผู้ชายอะไรเนี่ย
เกดว่าเกดจะเปลี่ยนลุคพี่ไอซ์เป็นผู้หญิงได้ไหมคะเป็น
พูดเลยว่าเกดกะเรื่องการแต่งตัวให้คนนี้
ยังไง
ตัวเองยังจะไม่รอด
นี่เดี๋ยวเราจะให้อ่ะ แต่งตัวเสร็จนะ ถ้าไปทักเด็กแล้วเด็กไม่เชื่อโดนปรับห้าสิบบาทนะ
ไม่จ่าย
หักจากเงินเดือนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ขโมยกล้องขโมยอะไรไปก็ได้
แต่ถ้าได้ถ้าถ้าเด็กเชื่อนะ ได้ได้ได้ห้าสิบบาท
ไม่เป็นไรไม่เอาหรอก
ไม่ถามว่าใครจะเชื่อก่อน
ก็จะเชื่อก่อนอ่ะถึกอย่างนี้ใช่ไหมงั้นเกต้องใช้ฝีมือในการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสาวหวานแล้วล่ะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะอ่ะยังไงเริ่มไงฮะ
อย่างแรกไปเปลี่ยนชุดซะ
ฮะจริงจังปะเนี่ย เปลี่ยนชุดค่อยสิ่งสุดท้ายได้ไหมอ่ะ ขอแต่งหน้าก่อน
ก็ไม่งั้นแต่งหน้า
เดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันเลอะ
เดี๋ยวมันเลอะ
เออมันเลอะเปลี่ยนชุดมาก่อนใช่ใช่
คือเป็นห่วงชุด เป็นห่วงชุด ไม่ห่วงผม
ควงทำไม
ชีวิตเนาะทำงานอยู่ดี
A few minutes later.
มีค่อยๆแอบออกมา
ๆมีความสุขจังเลยอ่ะหน้าตาเขามีความสุขจังเลย
เดี๋ยวไอ้ไม่เกินคำว่าสวยไปเยอะมากอ่ะเจสรู้สึกยังไงเจสฮะกระเทยโหด
ตีแกให้นะ
ยังไงดีเจสเจสเจสไปต่อ ยังไง
How to เป็นผู้หญิงได้
โอ้ยชีวิตเนอกชีวิต
ยังขำอยู่เลยอะ
ทำไมต้องมาเจอความอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่ะโอเค วันนี้ดีไซเนอร์ของเรา designer artist ของเราจะเนรมิตยังไงคะพี่ไอซ์เขาบอกว่าเขาอะชอบแป้งใช่ไหม
เดี๋ยวผมแพ้ใจเย็น
มามาเขาเตรียมสิ่งนี้ให้เรา
อ๋อ อันนี้เป็นสีโอ้โห
นกแก้วต้องมาแล้วแหละงานนี้แล้วก็จะมีลิปนะคะ
อ่ะ
ก็คือแบบเราจะไม่ลงรองพื้น ไม่ลงแป้งทุกอย่าง เพราะว่ามันคือของหมา
อ๋อฉัน
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้มันปนกันส่วนลิปก็คือแบบว่าเดี๋ยวเราเอานิ้วของเราเนี่ยโบะลงไปให้แล้วก็ cotton bud
ชีวิตนี้ต้องมาเจออะไรวะเนี่ย
ไอ้อย่านั่งหนีบนักดิเออ
ตอนนี้รู้สึกกลัวไปแพรม
มา
อ่ะตอนนี้นะคะ จะเริ่มลงจะอะไรคะอันนี้ อันนี้
กำลังคิดอยู่
จะใช้สีอะไร
สีฟ้าไหม
อ่ะสีฟ้ามา จัดไป
ฟ้า ไม่ ฟ้าแดง อ่ะ ให้เลือก
อ่ะ
ให้เลือก
อุตส่าห์หวังดี
สี
เอาฟ้าข้างในหรือเอาแดงข้างใน
มันไม่ได้มีอะไรให้มันดีกว่ากันเลย
คิ้วหนามากกันก่อน เดี๋ยวกันคิ้วให้บางลงก่อนดีกว่าไหม
ฮะ มีในนี้ด้วยนะอันนี้ไม่มีตกลงกันนะ
โกน โกนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราโกนแล้วเราเขียนให้ใหม่ไง
ตกอันนี้ไม่มีในที่เราคุยกันนะ
อ่ะเร็วๆอ่ะ
เอาเลยเริ่มก่อนแล้วเร็ว
เอาแดงในดีกว่าค่ะ
แดงในดีกว่า
หน้าตาเขาดูยิ้มยิ้มแย้มมีความสุขมีความสุขดู
ทำไงอ่ะ แต่งไม่เป็นอะ
เอาเถอะไปไปเถอะเดี๋ยวก็สวยเอง
มา
อุ้ยสวยเลยว่ะเออ จริงนะเมื่อกี้ยังดูอุบาทอยู่ตอนนี้ยิ่งนะ
ยิ่งสวย
ยิ่งอุบาทนะ
ชีวิตเนาะคนเราสมัครงานตำแหน่งอะไรก็ดูดีๆ สนุกสนุก
หนูบอกขึ้นไปตรงกลางพอดีอ่ะ เดี๋ยวปาดให้
สนุก
สามังดี
หวังดีมาส่งร้ายสิแก
ดูดิข้างเนี้ยคือแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นะข้างเนี้ยคือมันเป็นตรงที่มันควรจะเป็น แต่ว่าฝั่งเนี้ยหนูไม่ถนัด
อันนี้เกินเยอะไป เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเป็นดีไซน์อย่างนี้จริงๆเหรอเกสฮะ
ตั้งใจให้อุบาทก็หนู
ไอซ์เดี๋ยวถ่ายรูปไปส่งให้แม่ดูด้วยนะ
อย่าเดี๋ยวแม่ช็อกยินดีด้วยคุณได้ลูกสาว
ข้างหนึ่งมันดูดีข้างมันดูอุบาท แล้วจะไปขยี้ทำไมน้อง
โอ้วุ้งวิงสุง <laughs> ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากเลยไอ้
พูดเลยว่าหนูกำลังจึ้งกับสี
ทำไมอ่ะ มันเข้ากับหน้าตาพี่ไอซ์ <laughs> หน้าตาพี่ไอซ์
นี่คือว้าวอนอยู่ ขอเกียร์ก่อนใจเย็นๆน้องทำอะไรคิดถึงอะไรดี
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่งั้นอ่ะไอซ์ถ้าไอซ์อยากได้แดงธรรมชาติไอซ์ทำไงรู้ป่ะ
ทำไงครับ
กัดนิ้วสิ
อ่า
แล้วก็เอาเลือดมาป้ายแดงธรรมชาติ
ขอกัดนิ้วพี่ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรวะผีอะไรนี่กัน ผีจีน
ก็มัน มันมันมันเหมือนโดนต่อยมา ดูดิมันเกี่ยไม่ออกอะ
หน้าพี่ไอซ์แม่งเหมาหมอนมา เอางี้อีกข้างหนึ่งอะไม่ต้องไม่ต้องป้ายแล้ว ใช้ตบเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ เอาละครับตอนนี้เริ่มขั้นตอนที่ปาก เฮ้ยมันยังแดงไม่พอป่ะทำปากแตกหน่อยดิ เกินความสวยไปมากอะตอนเนี้ย
ใช้คำว่าอะไร
ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี
จำไว้วันพระไม่ได้มีหนเดียว
อ๋อจะทำได้อีกหลาย ๆทริปใช่ไหม
เปล่ายก
ไปเดี๋ยวเราไปเซเว่นกัน
แม่
อ่าเมมอ่ะไหนลองยืนให้ดูหน่อยสิ ใส่วิกใส่วิกอ๋อมีขั้นตอนหนึ่งอ่ะนี่ใส่วิกจะสวยขึ้นไอยืนไอยืนไอยืน โอ้โหตายแล้ว เจสขอขอสามคำขอสามคำ ยังไปให้พี่ไปไปให้แม่แอนดูก่อนไปไปไป
ให้แม่ดูด้วย
ให้แม่แอนดูด้วย
ชีวิตผมเนาะคนเรา
ไปไปไป แอนแอนแอนดูไอซ์หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะคุณนาย คุณนายครับ
แอนดูไอซ์หน่อยเร็ว
โอ้ปิดตาอุจาด
คุณนายครับ
หมายังเห่า เดี๋ยว
สวยจนหมาเห่า
หมา เป็นไงหมามา
สวยสิ
รู้สึกยังไง ขอสามคำขอสามคำ
เออสยอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เกณฑ์ดูอีกคน หมาเห่า เดี๋ยวเดี๋ยวดอลลาร์ยูโรบอกว่าไปไกลๆหมากัด
คนสวยไม่ต้องพูดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่มีเหยื่อมาแถวนี้เลยฝนตกเลยว่ะเฮ้ยไอ้แค่เดินออกมาฝนก็ตกทันทีเลยอะ
ความสวยไง ความสวยมันดูคือเราสวยอ่ะ
ไปไปไปเราเราไปให้ให้อย่างน้อยให้เกณฑ์ดูก่อนไปไปเราจะค่อยๆ สังเกตปฏิกิริยาของคนในหมู่บ้านไก่มาแล้วไก่มาแล้วไก่ดูพี่
เดือครับ
นี่พี่สาวของพี่ไอซ์นะ กระเทยปั้ม เจนดูเร็ว
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกณฑ์ใคร
เจเมกัง
อ๋อมีตัง นี่ใครอ่ะ เกณฑ์เกณฑ์นี่ใคร ใครอ่ะ พี่ไอ <laughs> จำได้เหรอ ใช่เหรอ ฮะ เดี๋ยวยืนโบกรถอยู่แถวนี้นะ โชว์ขาอ่อน ดูดิว่ามีใครอ่ะ <laughs> ขาทั้งของทั้งแข้งแลบออกมา เกสเกสเดี๋ยวเราให้ภารกิจนะ ต้องโบกโบกรถให้คนเขาจอดรับ
เดี๋ยว
ถ้าไม่จอดรับจะไม่คืน
เดี๋ยวอันนี้เราไม่ได้คุยกัน
ชุดให้
no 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 คุณอิน
ฮะ
อันนี้เราไม่ได้คุยกัน
เกเกณฑ์ใครอ่ะ เกณฑ์ยังสงสัยอยู่เลยฮะเกณฑ์
เมื่อกี้หนูเดินมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะพี่ไอ้อะอยู่ตรงนู้น หนูมองมายัง
คือยังไงคนเรามันสวยมันก็คือสวยอะเข้าใจป่ะ ฉันจะไม่แย่งความสวยของแก เพราะฉันสวย
พี่ขาสวยไหมอันเนี้ยอันนี้เรียกสวยไหม
ฮะสวยเขาบอกก็ได้ค่ะตาหนอยตาหนอยดูพี่สาวของพี่ไอซ์
ผู้ชายเป็นฉัน ผู้หญิงที่ไหน
อ่าโอเค
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ก็มาก็
เออวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
bye bye
ป้า
เจสเอาชุดพี่ไอซ์ไปเผา
นี่
ไป
เอออันอันนี้ใส่กับยีกลับบ้าน
เดี๋ยว
เจนยังงงอยู่เลย